ที่มาของชื่อวัน วันอาทิตย์วันจันทร์ทำไมต้องเรียงแบบนี้ วันอาทิตย์จันทร์อังคาร เรียงอย่างนี้เพราะอะไร มีที่มาของชื่อวันเป็นยังไง เรามาฟังที่มาทางดาราศาสตร์กันเลยครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของที่มาของการเรียงลำดับวัน วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ทำไมถึงเรียงตามนี้ ไม่ได้เรียงตามความใกล้ไกล เรามาดูคำตอบจากบนท้องฟ้ากันเลยนะครับ ก็คือเอ่อการการเรียงดาวของบนท้องฟ้าเนี่ยในสมัยก่อนเขาเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลถูกไหมครับ ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยเอ่อเคลื่อนที่เร็วหรือช้าแค่ไหนอ่ะเรามาดูกันดีกว่าสำหรับดาวที่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเอาเริ่มกันดีกว่า ทีเนี้ยจากการขยับจะเห็นว่าดวงจันทร์เคลื่อนที่เร็วสุดดวงจันทร์เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองที่เคลื่อนที่เร็วรองลงมาคืออันนี้ ดาวพุธนะครับ อันนี้เร็วเนาะอันที่สามอันดับที่เร็วรองลงมาอีกอีกอันก็คืออะไร ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนาะวิ่งเร็วรองลงมา ต่อไปอันอันดับสี่คืออะไร ดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนที่เร็วเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์เร็วกว่าห้าคืออะไรครับห้าคือนี่ครับ ดาวอังคารครับ ไปช้าๆเนาะเห็นปะดาวพุธดาวศุกร์กำลังจะแซงแล้วหกคืออะไร ดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีขยับไปข้างหน้า แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงถอยหลังเนาะอย่างนี้ จะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีเป็นอันดับที่หกเนาะแล้วก็อันที่เจ็ดนี่ก็คือดาวเสาร์เนาะอ่ะโอเค แล้วจริงๆก็มีดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอีก นั่นก็คือยูเรนัส เนปจูน แล้วก็ดาวเคราะห์แคระพลูโตเนาะ ทีนี้เราจะมาลองเรียงลำดับกันว่ามันเรียงกันยังไงสำหรับการเรียงชื่อวันนะ ไปกันเลยครับ ครับ อันนี้เว็บไซต์จากวิกิพีเดียนะ ปกติชื่อวันมันก็จะเรียงตามชื่อเทพที่เรารู้จักกันนะ ก็คืออันนี้จากซ้ายไปขวาเนาะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ จันทร์ก็คือเป็นเทพไดอาน่า อังคารคือมาร์สนะ หรือแอเรส พุธก็คือเอ่อแอร์เมสหรือว่าเอ่อเมอร์คิวรีดาวพุธนะฮะพฤหัสบดีคือเซอุสหรือจูปิเตอร์เนาะ ศุกร์ก็คือเอ่อวีนัสนะ เทพวีนัสหรืออโฟรไดต์นะ แล้วก็เสาร์ Saturday เนาะโครโนส Saturn หรือแล้วก็วันอาทิตย์ก็คืออพอลโลเนาะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เขาเรียงของเทพเนาะ ทีเนี้ยก็คือการที่เรียงเฮป heptagram เป็นเจ็ด เจ็ดลำดับเรียงลำดับกัน เขาก็จะเรียงตามนี้นะครับเอ่อดวงจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ อังคารพฤหัสเสาร์ ทีเนี้ยถ้าเราลองดูจากภาพนี้เนี่ย เราจะรู้เลยว่าจากวันอาทิตย์เนี่ยเออวันหนึ่งมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย สมมุติว่าเอา ยี่สิบสี่ หาร เจ็ด มันก็จะได้เศษ สาม ถูกไหมครับ ตอนแรกเนี่ย เออสมมุติว่าเราอยู่ที่วันอาทิตย์เนาะ แล้วพอชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็จะตกตรงสีฟ้าตรงดาวพุธถูกไหม แล้วก็พอนับเป็นชั่วโมง ยี่สิบห้า ขึ้นวันใหม่ จะตั้งชื่อว่าวันอะไรดี มันลากมาที่ดวงจันทร์พอดีเลยเนาะ อันนี้ก็เลยตั้งเป็นวันจันทร์ จากจันทร์เนี่ยลากไปเป็นวันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ วนกลับมาอาทิตย์ เป็นเฮปทาแกรมเนาะ อันนี้คือที่มาของชื่อวันที่ทำไมไม่ได้เรียงตามความใกล้ไกลเนาะ ถ้ามาเรียงตามความใกล้ไกลน่าจะเรียงเป็นวันจันทร์ พุธ ศุกร์ อาทิตย์ อังคาร พฤหัสบดี เสาร์ อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้เรียงตามนี้เนาะ เพราะว่าเหตุผลตรงนี้นี่แหละเขาเอามาเรียง ทีนี้ชื่อของวันเนี่ยเขาก็มีที่มาเหมือนกันเนาะ สำหรับที่มาเนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่ที่มาชื่อชื่อเทพเนี่ยมันจะมาจากทางเยอรมันเนาะ ก็คือมันจะมี Sunday เนี่ยก็วันของดวงจันทร์ Monday ก็คือวันของพระจันทร์ Moon เนาะ Tuesday Tiu เนี่ยก็คือมันเป็นเทพนอร์สนะ เทพนอร์สหรือว่าจริงๆก็อาจจะเรียกว่ามาร์สก็ได้อะเทพนอร์สก็คือเทพทิวเนาะ ซึ่งซึ่งก็เป็นเอ่อคนละคนกับเอ่อเทพมาร์สนะ Wednesday เนาะ Wednesday ก็คือมาจากเทพเยอรมันชื่อเอ่อโวเดนหรือโอดินเนาะ น่าจะเป็นโอดิน โอเค พฤหัสบดีก็ Thursday เนาะ Thunder อันนี้มาจากคล้ายๆจากคำว่า Thunder ก็คือทอ เทพทอก็คือมีสายฟ้าเหมือนจูปิเตอร์นั่นเอง วันศุกร์ก็คือวีนัสเนาะ ก็คือจะมีเทพเฟรเอ่อเฟรยาเฟรกหรือว่าฟริกสตาร์เนี่ยเนาะเขาก็คือเป็นเป็นเทพผู้หญิงเหมือนกัน ก็เลยเป็นลักษณะของดาวศุกร์ Saturday ก็คือ Saturn ก็คือโครนอส อันนี้ก็คือเป็นเอ่อการตั้งชื่อเนาะเอ่อซันนาโมนาทิวโวเดนทันทันนอเฟรยาแซเทิร์นเนาะ อันนี้เป็นการเรียงเรียงชื่อวันตามภาษาอังกฤษ นี่คือรากศัพท์ของมันเนาะ อ่า ก็อันนี้ก็คือที่มาของการเรียงลำดับชื่อชื่อวัน ซึ่งชื่อวัน Tuesday Wednesday อะไรพวกนี้นะ มันมาจากภาษาเยอรมันนั่นเองนะครับ ครับ ทีนี้เราเราเราลองเดินทางไปที่ดวงอาทิตย์ดูเนาะว่าจริงๆแล้วที่ว่าเคลื่อนที่เร็วขึ้นที่ช้าเนี่ยมันเร็วช้าจริงหรือเปล่าอ่ะอย่างที่เรามองเห็นจากโลกไหมอ่ะเราเดินทางไปที่ดวงอาทิตย์กันดีกว่าวืบอันนี้เราเดินทางมาที่สุดขอบระบบสุริยะกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับระบบสุริยะชั้นในแล้วก็จูปิเตอร์แซเทิร์นเนาะแล้วก็มียูเรนัสเนปจูนเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะแล้วก็พลูโตอ่ะเราลองดูแค่แซเทิร์นก่อนละกัน อันนี้คือ Saturn เนาะ แล้วก็จูปิเตอร์ เรามาดูกันว่าเขาวิ่งเร็วกันแค่ไหน อันนี้ในที่นี้เขาไม่ได้แสดงดวงจันทร์เนาะ เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ข้างๆโลกนั่นแหละเนาะ อ่ะถ้าเกิดเราเราอยากอยากรู้ว่าดวงจันทร์อยู่ตรงไหน นี่ครับดวงจันทร์เขาอยู่ตรงนี้เล็กๆข้างๆตรงนี้นิดเดียวเองนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วเนาะ จะเห็นว่าอันนี้เขาเคลื่อนที่เร็วมากแป๊บเดียวขยับอย่างรวดเร็ว นะครับ อ่า แต่เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นแล้ว ดาวเคราะห์ดวงอื่นเนี่ย ดาวพุธเร็วสุด ดาวศุกร์รองลงมา แล้วก็โลกเนาะ ดาวอังคาร แต่ดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เนาะ จริงๆแล้วการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เร็วขนาดไหนก็คือ เมื่อมองจากโลกมันก็คือการการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองมันเป็นการมุมมองสัมพัทธ์ เอาแล้วอย่างดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ล่ะ เห็นไหมว่าช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ดาวพฤหัสบดีก็เคลื่อนที่ช้ากว่า ซึ่งก็เป็น เป็นไปตามที่เราสังเกตเห็นจากโลกนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้คำตอบว่าที่มาของชื่อวัน แล้วก็ทำไมต้องเรียงวันจากวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร อันนี้ทางดาราศาสตร์ก็มีที่มานะครับ สองของประเทศของประเทศไทยภาษาไทยเนี่ยง่ายเนาะ ตั้งชื่อตามดาวเคราะห์เลย ก็คือวันอาทิตย์ก็ดาวดวงอาทิตย์ วันจันทร์ดวงจันทร์เนาะ แล้วก็ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ นั่นเองนะครับ โอเค จริงๆระระบบสุริยะก็มีดาวเคราะห์ดวงอื่นอีกเนาะ ก็คือยูเรนัสกับเนปจูนจะเห็นว่า นี่ก็คือแทบไม่ขยับเลย ขยับช้ามากๆเลยเนาะ ส่วนพลูโตก็คือไม่นับเป็นดาวเคราะห์แล้วนะ โอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับอธิบายเรื่องที่มาของการเรียงลำดับชื่อวันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ